AHTH Family Day สวัสดีครับผมอยู่กับผมเพชร เสลดเป็ดนะครับผมวันนี้พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศงาน AHTH Family Day นะครับผมหรือวันครอบครัวอาซิลิกฮิตาชินะครับผมหรือที่ท่านผู้ชมคุ้นหูคุ้นตากับแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าฮิตาชินะครับผม ซึ่งงานแบบนี้นะครับผมก็จะมีขึ้นทุกปีนะครับผม ซึ่งองค์กรก็จะจัดให้พนักงานนะครับผมได้มีการ กินเลี้ยงสังสรรค์กันทุกปีนะครับผมซึ่ง มีความพิเศษตรงที่ว่าถ้าท่านใดที่เป็นพนักงานประจำของบริษัทนะครับผมสามารถนำนำครอบครัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นผู้สมรสหรือว่าบุตรนะครับผม มากินเลี้ยง ในองค์กรได้นะครับผมในวันนี้ได้นะครับผม ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะครับผมก็จะมี โซนของเครื่องเล่นเด็กนะครับผมซึ่งปีนี้รู้สึกว่าเครื่องเล่นเด็กจะน้อยมากนะครับผมมีแค่ม่านลมนะครับผมซึ่งปีก่อนๆนะครับผมก็จะมี ไม่ว่าจะเป็นหมาหมุนนะครับผมแล้วก็เป็นชิงช้าสวรรค์ ซึ่งมีของเล่นมากมายนะครับผมซึ่งปีนี้ค่อนข้างที่จะ มีน้อยนะครับผมซึ่งบรรยากาศในงานนะครับผมก็จะเป็นวงดนตรีโต๊ะจีนนะครับผม ซึ่งบริษัทฮิตาชินะครับผมก็จะมีสองโรงด้วยกันนะครับผมซึ่งโรงหนึ่งก็จะผลิตประเภท เครื่องใช้ไฟฟ้าพวกหม้อหุงข้าวนะครับผมแล้วก็เป็นพวก เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับผมแล้วก็เป็นเครื่องซักผ้านะครับผม ส่วนโรงสองก็จะผลิตตู้เย็นโดยเฉพาะเลยนะครับผม ซึ่งผมก็อยู่โรงสองนะครับผมผลิตตู้เย็นนะครับผมซึ่งผมก็ทำงานในองค์กรนี้ก็ประมาณ น่าจะสิบปีนะครับผมเพราะผมเริ่มทำงานที่นี่ อายุสิบเก้านะครับผมปัจจุบันผมอายุสามสิบแล้วนะครับผม ซึ่งโรงหนึ่งโรงสองรวมกันนะครับผมก็จะมีพนักงานประมาณ สามพัน คนนะครับผม ส่วนวันนี้รวมครอบครัวด้วยนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณเกือบ หกพัน คนนะครับผม ซึ่งภายในงานก็จะมีการจับรางวัลลุ้นรางวัลกันด้วยนะครับผมมีสิบเจ็ดรางวัลนะครับผม ซึ่งผมก็ไม่ได้อยู่ในรายชื่อของผู้โชคดี สิบเจ็ดรางวัลนี้นะครับผม โอเคครับผมซึ่งผมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในงานนะครับผม ซึ่งปีนี้เป็นปีแรกของน้องใบหม่อนด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวทิ้งท้าย กับความสนุกของน้องใบหม่อนนะครับผมแล้วก็บรรยากาศ ในงานกันเลยนะครับผมโอเคครับผม น่า
สอยสอยพี่น้องสอยสาวสาวน้อยบูเจ้าวงเล่นดงมันพอได้ถือคืนคำสามีกับมาส
ส
เอาฮันนี่ตูดังเอาบอไปลูกไหนนอตัวสวยแค่น้ำมาแล้วแค่น้องแค่น้องละมีแฟนแล้วไปมีไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมรอสบายเอาบอเอามาบอเอาไหมเอาเปล่าเดี๋ยวก็ทำทุกอย่าง ชอบทุกอย่างมาสร้างเจ้า ไม่ได้ยังหลาอ่อนเดินถึงแต่น้อยสิพอน้องก็นอนเดียวแต่น้อยสิพอน้องก็นอนเดียวมีงานเรามีแฟนแล้วไปมีละไปละมีแฟนแล้วไปมีมีละไปละมีแฟนแล้วไปเอาไหมเพิ่นรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอาพาน้องมามาเป็นพันยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พาขึ้นรถ
รถไฟไหลไปไหลไป ถึงพี่จะเป็นคนฟันเอาภาษาไปก็พอพี่ไม่ประจำเนื้อไปน้ำพี่บอละน้อง
ขอบคุณครับ
ไปน้ำพี่บอละน้องสิบสมอง
น้องคนเดียวเฮ็ดจังไดก็ได้ใจอายแต่น้องนั่นจังดาก็ล้วนในนี่นะนั่นดาล้วนในนี่นะสิขอสัญญาจริงแท้สิขอสัญญาจริงแท้ หากจริงแท้ เหนื่อยยังเหนื่อยยัง สุดยอด
ฮิตาชิหน้าตาดีส่งเสียงหน่อยเด้อ หน้าตาดีไม่เคยโดนปี้ส่งเสียงเลยเว้ย One two three four
เธอก็ไม่น่าเสียใจ
หน้าตาไม่ดีฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไม่จนหมดแต่ชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นบอกจะทิ้งความรักเธอฉันจะมีหมด และเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่ได้อะไรเธอต้องมาได้ไหมฉันไม่มีวัน เศรษฐกิจไม่มีบ้านที่ มีโอกาสถึงลงสลายมาได้ เรื่องของรักเป็นเรื่องคนดัง เรื่องของร้องเป็นเรื่องคนขาวอยู่ตรงนี้มีแต่ใจแล้วเห็นแล้วเขาเจ้าเขาช่วยกันดังๆผิดหวัง นิดหน่อย สุดยอดไม่รู้ โอ้ย one two three รักชาคุณน่าสงสารก็น่าทำงานยังสู้มาค้าไม่ไหวต้องรักมันลงรักมองคนไทยถ้าขายกำไรลงรักช่างมันรักชามาคุณน่าสงสารก็ไป งานของรัฐบาลเวียงจันทน์ถึงรักทางล็อกถึงหวดหวดพังเพราะคนลูกหลานถึงรักมันทั้งนั้นเธอ คนโสดส่งเสียงเลยนะ ช่วยตัว
หลายใจ แต่พวกใครใส่มาใหญ่พอชา
เอาก็ต้อง
อยากบอกให้เราไม่ได้จะชมสันดานแต่พวกชบา มันง่าย
หัวไม่มีขอเสียงอีกทีเลยนะ ใช้เงินตาแล้วได้ร่างกายวันทองมา ก็ติดสินบนมีดอนมันดาแล้ววางขึ้นทานเชนา ตาไปมุนกระชายลงไปเมียหนึ่งเมียสองก็ของใจ ให้ลงไล่ที่รูปงามตัวดำยังรอฟ้าจิตใจงาม ยังสลังกายที่เป็นทองเขามีเอกลักษณ์ที่น่า โอ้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 
จับผู้สาวสาวน้อยสุดน้อยน้อยเจ้าหัวเราคิดว่าเรื่องใจปวดร้าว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 จับว่าเขาใส่มันไป ยังหลังหอด ยังหลังหอดเสริมหน่อย
สุดยอด